วิ่งมาจากบ้านประมาณ 5-6 นาที เพื่อที่จะมาซื้อตั๋ว แล้วรถก็จะออกอีกภายใน 4 นาทีนี้ เพิ่งจะซื้อตั๋วเสร็จ
เลยประหยัดเวลาไปอีก 1 ชั่วโมง
แต่เดี๋ยวนะเรายังไม่รู้เลยว่าแพลตฟอร์มไหน แพลตฟอร์ม B มันคือตรงไหน นี่คืออะไรวะ มันต้อง validate ไหม มันต้องไหมอ่ะ
คงต้องนั่นแหละก็
มันไม่ได้มีบอกเวลานี่
ก็จิ้มไป
มีอะไรเกิดขึ้นไหม
หรือว่าผิดด้าน
มีเปล่า กลับด้านดิ อ่ะ ก็มีอยู่แล้วนี่หว่า ก็มันมีเวลาบอกอยู่นี่เนี่ยตรงเนี้ย
Evian-les-Bains, départ 11h30.
รถไฟมาสองฝั่งเลย นี่ไง evian เนี่ย อุ้ย
เห็นไหมมันไม่พอใจเลยอ่ะ
อันนี้คือตารางเวลาไม่รู้เขาแปะให้ใครดูเนาะ เนี่ย ต้องเขย่ง <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานี evian เลบาน วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 พรุ่งนี้เลือกตั้งผู้ว่า อย่าลืมไปอีกกัน
<laughs> เดี๋ยววิดีโอนี้ลงมาไหน
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลาอีก 10 นาทีเที่ยง แล้วทางด้านนี้ก็คือทะเลสาบ วันนี้เราจะมาทำอะไรที่นี่คือไม่รู้นะ มาเฉยๆ บ้านของเราอยู่ที่ Thonon เลบาน อยู่ถัดจากที่เนี่ยสถานีเดียว ค่ารถไฟก็ 2.7 ยูโรคนละ
รู้แล้วที่มันแพงเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะรถไฟสายเนี่ยเขาบอกว่าชื่อสายว่าเลอมังเอ็กซ์เพรสมา
สัมปทานใช่ไหม
เลอไงเลอค่าอะไรอย่างเงี้ย
เลิก
ไม่มีอย่างนี้ว่ะโลโซเอ็กซ์เพรสอะไรอย่างเงี้ย
โลโซเอ็ก แล้วคนจะกล้าขึ้นไหม
เพราะว่าอย่างอันนี้แค่สถานีเดียวนะ 2.7 เลยนะ อย่างอิตาลีเนี่ยสถานีเดียวนะ 0.8 ห่างกัน3เท่ากว่า <laughs> ก็ถ้าจะไปอย่างนี้ไปเจนีฟเนี่ยเจนีวาก็14เกือบ15 ยูโรอ่ะ
จริงๆมันมีรถเมล์นะ แต่เราลืม ขากลับเรากลับรถเมล์กันไหม มีหอคอยไอเฟลด้วย โอ้แค่ข้ามฟากไปฝั่งโลซานนะ เป็นพันเลยอ่ะ เจอทางยื่น
ทางกว้างมั้งฮะ
กว้างว่ะ ดูไกลๆแล้ว
ไม่ใช่ทางยื่นทางกว้าง
ทางกว้าง รู้นะคิดอะไรอยู่ ไม่ห้ามหรอก ไม่ห้าม ไม่ห้าม
ตัวหนักเกิน
เอาเลย ตามสบาย
ตัวหนักเกินเดี๋ยวเชือกขาด
<laughs> ขี้เกียจเดินก็โหนไปตรงนี้ แล้วก็ไปที่ฝั่ง
เห็นทางยื่นน่ะก็นึกว่าแบบโอ้โหเขาชอบดูวิวเนาะเลยสร้างมาจริงๆแล้วคือไว้กั้นขึ้นแล้วก็ไว้จอดเรือต่างหาก
ภารกิจของออฟก็คือเดินทางยื่นให้ครบทุกจุด เนี่ยเราสามารถเดินลัดเลาะริมทะเลสาบมาได้ตลอดแนวเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ คิดว่ามันเดินไม่ได้ มันมีเหมือนประตูรั้ว แต่จริงๆแล้วพอเราเดินมาถึงแล้วปุ๊บอ่ะ มันเข้าได้แหละ รั้วมันกั้นเฉพาะตรงนี้ แต่ว่ามันมีทางเล็กๆอย่างเงี้ย เดินเข้ามาได้ ให้สันนิษฐานเอาไว้ได้เลยว่า มันสามารถเดินไปได้ทุกจุดอะ ต่อไปเราจะถ่ายจากข้างหน้าไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าจะมีคนนอนอาบแดดอยู่ วันนี้เป็นวันเสาร์ ก็จะมีคนมาพักผ่อนปิกนิก สงสัยเขาชอบตีกอล์ฟกันมากนะ
มีตีแบบนี้ไหมตีเข้าท่อใช่ไหมเสร็จแล้วมันก็มาโผล่ท่อนี้แล้ว <laughs> ก็เข้าอีก
แล้วมันก็หายไปเลย
แล้วก็
ลงทะเลสาบไปเลย เพราะว่าทำไมเมืองเนี้ย evian เนี่ย
อีเวนเอ้ย evian
evian เนี่ยทำไมเมืองนี้เขาถึงตกแต่งพื้นที่ริมทะเลสาบเยอะมากเลยอ่ะ คือมันเดินได้ตลอดเลย แต่ที่ Thonon อ่ะไม่มีเลยนะ คือมีบ้างแต่มันไม่ได้ทำมันได้ไม่ถึงครึ่งของที่นี่เลยนะ อันนั้นมันเหมือนเป็นเมืองใหญ่ อันนี้มันเหมือนเป็นเมืองท่องเที่ยวหรือเปล่า ดูอนุสาวรีย์ตรงนี้นะ เป็นธีมแบบชายหาด แล้วก็ปลูกกล้วยนะ แล้วก็มีเก้าอี้ชายหาด เอ๊ะ หรือเป็นเก้าอี้ธรรมดาวะ แล้วก็มีเหมือนร่มไม้ ไม่ใช่ร่มไม้ คือมันเป็นคล้ายๆร่ม แต่มันทำด้วยไม้ แล้วก็มีต้นกล้วย <laughs> แปลกดีนะ หยอดเหรียญแล้วเหรอ
โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย
มันเป็นปืนหรือมันเป็นกล้อง
มันยี่ห้อนี้มันเหมือนโปรแกรมคอมสมัยโบราณอันนึงเลย
วิชิโอ วิชง คือมันเดินมาได้ตลอดทางเลยแหละ
ก็ยกเว้นไอ้ตรงที่มีธงอยู่ตรงนั้นนะที่เขากั้นเอาไว้ต้องจ่ายเงิน
ตรงนั้นเป็นเหมือนสวนน้ำ แต่ตรงเนี้ยข้างๆสวนน้ำก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะ
โอ้แต่ตรงนี้เราเห็นฝั่งตรงข้ามได้ง่ายกว่านะ
มันเหมือนแบบว่าอยู่ใกล้แค่เอื้อมอ่ะเนี่ยเอ้ยแต่จับไม่ได้อ่ะ คือถ้าเราข้ามฝั่งไปอ่ะ ไปกลับอ่ะ คนละ 2,500 นะ ไปกลับอ่ะ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรปีที่แล้วเราเคยยืนฝั่งนั้นแล้ว
เรายืนฝั่งนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็มองมาฝั่งนี้อุ้ยฝั่งนั้นมีอะไรอ่ะน่าไปจังเลย เราก็เลยมายืนฝั่งนี้ เราก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราอยู่ฝั่งนี้เราก็อยากจะไปฝั่งนั้น
อืม
เราอยู่ฝั่งนั้นเราก็อยากจะมาฝั่งนี้ ไม่เคยพอใจ
เดี๋ยวต้องไปเห็นกับตา
<laughs> เมืองนี้เขาตกแต่งได้สวยมาก ดูเป็นผู้ดีมาก
เฮ้ยเหมือนจะมีแต่ที่ฝรั่งเศสนะที่จะชอบมีต้นไม้แบบเนี้ยที่มันตกๆเหมือนเป็นผู้
อ๋อที่ปารีสก็มีใช่ไหม
เออที่ปารีสก็เห็น
เขาไม่ได้ตัดใช่ไหมทำไมมันดูมันเท่ากันเด๊ะเด๊ะเด๊ะเลยอ่ะเหมือนตัดผมเลยอ่ะดูนั้นดิเหมือนเขาตัดเลยอ่ะ เหมือนตอนที่เราอยู่ปารีสอ่ะแล้วก็ต้นไม้สูงๆใช่ป่ะเขาตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมกล่องต้นสนนี่นะมันมีหลายรูปแบบมากนะต้นสนแบบที่เป็นเหมือนต้นคริสต์มาสนั่นก็ต้นสนนะที่มันสูงๆแล้วก็มีเป็นสามเหลี่ยมใช่ป่ะแล้วก็ต้นสนเป็นแบบสูงๆแล้วก็มีพุ่ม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 ใช่ป่ะอันนี้เป็นต้นสนแบบ ระย้ายเว้ยต้นสนแบบห้อยลงมา ดูดิมันห้อยลงมาอย่างเงี้ยแต่มันใบมันเหมือนกันเด้เลยนะเนี่ยใบมันเหมือนต้นสนนะ แสดงว่ามันมีหลายพันเนอะ พันสูง พันสูงแล้วก็เป็นสามเหลี่ยม พันสูงแล้วก็เป็นพุ่ม แล้วก็พันสูงแล้วเป็นห้อยลงมา
ตัดไปทำไม้กวาด
เออเนอะอันนี้ไปทำไม้กวาดได้เนอะ เนี่ยมีเรือเล็กๆแบบนี้มันควรจะต้องราคาถูกสิไปกลับไปกลับอ่ะ มันไม่ควรจะต้องแพงสิ หรือว่าอันนี้จะเป็นเรือข้ามฟาก
นะไม่เห็นมีที่นั่ง
แล้วทำไมเสามันต้องสูงด้วยอ่ะ เสามันสูงมากนะ
นั่นสิ มีเสาเยอะแยะไปทำอะไร
แล้วคนเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยแต่มี staff เยอะเลยแสดงว่าเป็นทัวร์แน่เลยอ่ะ
ไม่มีที่ยืนเลยเหมือนแผ่นกระดาน
ไม่มีที่นั่งเลย มีแต่ที่ยืน
ไม่มีที่นั่ง
ให้นั่งเรือใบเหรอ เรือลำนี้กำลังออกแล้ว อุ้ยมีลากเรือลำเล็กๆอยู่ข้างหลังด้วย เป็นเรือแบบทัวร์นะ แล้วก็น่าจะมีอาหารด้วยนะ คนละ 75 ยูโร เราเชื่อไหมว่าเรือลำนี้มันเป็นเรือใบล่ะ เขายังไม่ได้ชักใบขึ้นมาไง เนี่ยโบชัวร์แบบนี้ มีทัวร์หลาย ๆ อย่าง เมื่อกี้เรือที่ออกไปก็คือเรือใบแบบนี้ใช่ไหม เขาก็จะพาไปเที่ยว แล้วก็จะมีหลายโปรแกรม แต่ว่าเวลาจะจองอ่ะก็คือไปที่เว็บไซต์ของเขา มายืนถามแบบนี้ไม่รู้เรื่องหรอก ต้องไปจองจากเว็บไซต์มา ตรงนี้คือท่าเรือ evian มีเรือนะ จาก evian ใช่ไหม evian ไปโลซาน ในราคาไปกลับ 36 ยูโร น่าสนใจมาก ไปกลับคนละ 1,200 เฮ้ย น่าสนใจนะ ไปโลซานนะ ดูศิลปะอันนี้นะ สวยมากเลยอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เนี่ยเขาเอาไอ้โค้งๆตรงเนี้ย เอามาต่อกันเป็นแขนได้อ่ะ คือเขาเลือกไม้ที่มันโค้งๆอ่ะ
เขามีโครงเหล็กอยู่ข้างใน
เหรอ
ส่องดูตรงนี้เห็นโครงเหล็กอยู่
อ๋อ มีโครงเหล็กเหรอ หาไม้ที่มันเป็นแบบมีนิ้วด้วยอ่ะ
เนี่ยตอกตะปูนี่
แว่
นี่เห็นอยู่
แว่
มุกเดิมใช้ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ก็มีโครง
แว่ แว่ <laughs> รู้ไหมว่า evian เนี่ย นี่ไง evian เป็นชื่อของผู้ชายนะจ๊ะ น่าจะเป็นเศรษฐีของเมืองนี้หรือเปล่า
หรือเป็นผู้ก่อตั้งเมือง
เออ ดูรูปปั้นอันนี้นะ สุดยอดมาก นี่ เมืองนี้ต่างจาก Thonon ที่เราอยู่มากเลยอะ่ะ ตรงนี้นะสามารถที่จะเดินไปได้ตลอดแนว เดินดูนั่นดูนี่สวยงามเยอะแยะไปหมดเลย Thonon ก็สวยนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นเมืองที่เอาไว้จอดเรือมากกว่า
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว evian ก็เอก Thonon ก็โทไง Thonon ก็เป็นรอง
เอเวียงมันเอกยังไงมั่ว
<laughs> นี่เมืองเอก อันนั้นเมืองโท
เออ
กันได้กับเมืองเอก
หนูว่าจะมีสาระอะไร ภูเขาลูกนี้สวยจังเลยเนาะ
เป็ดก็มีหลายระดับเหมือนกันนะ นี่เป็ดเจนีวาก็ high class หน่อย
จะอยู่ฝั่งฝรั่งเศส
<laughs> เป็ดทะเลสาบเจนีวาสิไม่ใช่เป็ดเมืองเจนีวา มันเมืองเจนีวากลับไม่ค่อยมีเป็ดนะ
เออ มันแพงไง เป็ดมันอยู่ไม่ได้
<laughs> เออแม้แต่ที่ในทะเลสาบ ใกล้เมืองเจนีวาก็แพง
เฮ้ย เป็ดหัวแดง เฮ้ยเนี่ยนี่มันเป็นที่อาบน้ำของเป็ดหรือไงแถวๆเนี้ย นะ นี่เป็ดหัวแดง อันนี้ไงเรือข้ามฟากที่จะไปโลซานโอ้ยมีคนขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คนเข้าเรือ
เรือออกแล้ว โอ้ยคนไม่ได้เยอะซะหน่อยทำเรือให้มันเล็กๆสิจะได้ถูกๆดูดิตั้งแต่เดินจากตรงนั้นมาจนถึงตรงนี้ มีที่เดินเต็มไปหมดเลย วันนี้เป็นวันเสาร์นะ แต่ว่าคนไม่เยอะเลย แทบจะไม่มีคนเลยอะ แปลกเนาะวันนี้เรามานั่งปิกนิกกันที่ริมทะเลสาบเจนีวา แต่เราไม่ได้อยู่เจนีวานะอยู่ที่ Evian เลบาน
อืม
ฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือโลซาน มองเธออยู่ตรงนู้น
อ๋อ
มองฉันอยู่ทางนี้
มองเราอยู่ทางนั้น
แล้วก็ เสบียง เสบียงนี่มันก็เป็นคล้ายๆภาษาฝรั่งเศสอยู่นะ เบียงเบียงอะไรเงี้ยนะ
เซเบียง
เออเซเบียง
เซเบียง โบชัวก็ใช่ใช่ไหม
เออโบชัว
เรส เรสโตรอนเอ้ย
restaurant
เอ้ยแต่นี้มันเขียนอะไรนะเรสโตรัน
restaurant รันไง แต่ว่าเวลาอ่านมันอ่านลอง โชเฟอร์ คาฟู คาฟูก็ภาษาฝรั่งเศส
เออ <laughs> พลิกพลิก
ของก็แน่เลยสิ
พลิกพลิก พลิกพลิก
เออ
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นทางไปฟูนิคูล่า เราจะไปฟูนิคูล่าไหม ไปดูนะ เนี่ยเขาเขียน ไปดูไปดู อ๋อ อยู่แค่นี้เอง นี่คือทางเข้าฟูนิคูลาเล่ นี่ขึ้นฟูนิคูล่าแบบ เป็นไปไม่ได้อ่ะ เขาเรียกเรามาไง มีคนปิดประตูให้ด้วยอ่ะ มันเป็นอัตโนมือนะ มันไม่ใช่อัตโนมัติ
ถึงไม่ฟรีคงแค่นิดเดียวแหละ
ไฟออกแล้ว ถึงแล้ว
อ๋อรู้แล้ว ก็มันไม่เห็นอะไรเลยไง
เตรียมตังค์ไว้ป่ะ ต้องเตรียมตังค์ไหม เขาล่อลวงเรามาอ่ะเขารถไฟกำลังจะออกแล้ว เขาก็ผายมือมาเสร็จปุ๊บเข้าไหมขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเดินขึ้นมาเลย
เห็นไหมเดียวยังไม่ได้ออก
คืออะไรอ่ะ มันยังไม่ถึงไงนี่ไงมันมีไปถึงไปอีก
อ๋อเขาเปิดประตูก่อน
มันมีสถานี
อ๋อ เออเขาก็เปิดตู้ว่างให้
เขาเห็นว่าตู้นี้มันเต็มแล้ว เดี๋ยวนี่คือฟรีจริงเหรอ บรรยากาศระหว่างทาง มันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เขาจะให้เราขึ้นฟรีจริงเหรอ มันไกลมากนะ ถ้าเราเดินขึ้นมานี่ ขาลากอยู่นะ
ตอนก่อนขึ้นอ่ะมันแปลไว้เลยนะสองฟรีเลยนะฟรีภาษาฝรั่งเศสกับฟรีภาษาอังกฤษเลยนะ ภาษาฝรั่งเศสก็อะไรอะกา
เขาทดลองระบบหรือเปล่า
ตุอะไร
เป็นแบบทดลองระบบ งั้นเราเป็นหนูทดลองไง
เฮ้ยจับสลักอะไร
อะไร แม็กซี่ ไปเรารีบเดินไปเถอะ
เป็นเมืองข้างบนนะ
เออเนาะ มันเป็นเมืองว่ะแล้วเส้นสีเหลืองนี่คือ Point de Vue เหรอ
อะไร
Point de Vue
มันมาทำอะไรตรงไหน ไว้เดี๋ยววิวขึ้น
Point de Vue ก็คือ View Point ไง
อ๋อเห็นไหมแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
ตรงนี้เราก็มาถึง funicular ทางข้างบนสุดมีห้องน้ำให้เข้าฟรีด้วยนะ ขึ้นก็ฟรีล่ะตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของ funicular แล้วทีนี้ข้างนอกตรงนี้มันก็จะเขียนว่าเนี่ยฟรี ไม่รู้ทำไมถึงฟรีนะ แล้วก็ตารางเวลาก็มีอันนี้ขาขึ้นใช่ไหม นี่ขาลงมีทุกๆ20 นาทีเลย เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปจุดชมวิวกัน เดี๋ยวทำไมเขาถึงให้เราขึ้นฟรีอ่ะ ทำไมมันสวยอย่างเงี้ยเหมือนทรงไทยเลยเนาะ เนี่ยมันเป็นของโรงแรมหรือเปล่า นี่ Hotel Entrance เห็นปะ Hotel Ermitage Hotel Royal แล้วตรงนี้เขาเขียนว่า LAC เนี่ยจุดชมวิวให้ไปทางนี้ เอาว่านี่คืออะไร คือที่ถามเนี่ยเพราะว่าในแผนที่มันไม่ได้มีบอกนะ ข้างในต้องเปิดแอร์ แข่งกีฬาแน่เลยอ่ะ เดินต่อมาเรื่อยๆเราเดินมาจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็เดินต่อมาเรื่อยๆแล้วทีนี้มันก็จะมีเขียนป้ายแบบนี้ แล้วก็เดินตามป้ายไป แถวนี้โรงแรมเยอะเนาะโรงแรมหรูๆทั้งนั้นเลยเนาะ
โอ้สวย
แสดงว่าไอ้ funicular นี่มันเป็นการแชร์กันไหม <laughs> โรงแรมออก
อืมเออใช่ใช่ไม่งั้นแต่ว่าโอ้ย
ไม่งั้นลูกค้าจะขึ้นมาไงอ่ะ
เออขึ้นมาก็ต้องเสียตังค์อ๋อเก็บยิบเก็บย่อย
เฮ้ยแต่โรงแรมเขาสวยด้วยนะ
มีพวกเถาวัลย์ขึ้นกลายเป็นแบบว่า
สวยเลยใช่ไหม
สวยไปเลย
เราขึ้นมาแบบงงๆมากอ่ะเขาเชิญชวนไงไปไหมไปไหมกำลังจะออกแล้วนะ
เอ้ยตอนแรก จีจะไม่เอาเอาบอกว่าไหนแปลคำนี้สิไอ้กราตุดอะไรเนี่ย
อ่า กระตุด
ก็แปลว่าฟรี แล้วก็มีคำว่าฟรีภาษาอังกฤษอีกฟรีสองคำเลยแสดงว่าฟรี แล้วเขาค่อยมาโบกมือทีหลังยังไม่เอา
จะเอาไหมจะขึ้นเปล่าจะขึ้นเปล่าเร็วๆเข้าจะออกแล้วนะ
เออ เห็นไหมเกือบอดแล้ว
ไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้นี่ดูจากแผนที่แล้วดูเหมือนมันใกล้อ่ะ นี่มีป้ายบอกทางตลอดเลยอ่ะปาร์คดูแคลร์มาแตงไหม เฮ้ยอ๋อ วิวจริงๆด้วยอ่ะ
เออเห็นไหมไม่ต้องแปลกใจ
เฮ้ยสวยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้มาดูวิวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจวันนี้กะว่าจะมาเดินเล่นชิวๆดูทะเลสาบเล่นๆเฉยๆนะ ได้มาจุดชมวิวแบบสบายๆเลยอ่ะ มีป้ายบอกตลอดทางเลย LAC อ่านว่าอะไรอ่ะจุด
ว้าว Latest Aerial
เออพอเหอะพอเหอะพอเหอะ
Catching Point
เขาเชิญชวนเราเขาเชิญชวนเรา นี่ไงเจอแล้วจุดชมวิวโอ้โห
โอ้ สวยมีเก้าอี้ให้ด้วยยังจะไปหาที่อื่นอีก
โอ้โห โอ้ my god ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร โอ้ my god
ลองชื่อ
วงชูกอด
<laughs> เรียกลองชื่อ
เฮ้ยสวยอ่ะสวยมากเลยอ่ะดูสิ สวยไหม
โอ้
เอ๊ได้ขึ้นมาจุดชมวิวแบบสบายสบาย
<laughs> เอ
อันนี้คือรังผึ้งนะ ตอนแรกนึกว่าเขาสร้างเอาไว้ให้ดูเล่นๆเฉยๆ ไม่ได้มีผึ้งจริง จริงๆแล้วมันมีผึ้งจริงนะนั่นน่ะบินวนไปวนมาเข้าบ้านไปด้วยอ่ะ
ดูสัญลักษณ์สิ รูปโล่มีรูปผึ้ง2ตัว
เขาบอกว่าระวัง คือประมาณว่าอย่าเข้าไป โอ้จุดชมวิวนี้ดีเนอะร่มด้วย
อืม
พื้นที่ตรงนี้สวยมากเลยเนอะ แล้วก็ทำดีด้วยอ่ะ เป็นสวนให้นอนให้นั่ง แล้วก็มีวิวทะเลสาบ แล้วก็วิวภูเขา อยากไปภูเขานั้นมากเลยอ่ะ มันสวยมากอ่ะ ไม่รู้ไปได้เปล่าเห็นมีกระเช้าด้วย สวนนี้ชื่อว่าปาร์คแครมาแต่ง ต้องใช้มือเปิดอ่ะ หนักด้วย <laughs> มีห้องน้ำด้วยอ่ะ จริงเหรอ เขาให้เข้าฟรีเลยเหรอ ทำไมแถวนี้เขาใจดีจังอ่ะ ตรงฟูนิคูล่านี่เราก็ขึ้นฟรีนะ อุ้ย เข้าฟรีจริงๆด้วยอ่ะ
ที่แบบนี้กับมีห้องน้ำฟรี แต่ที่ที่มันควรจะมีกับไม่มี
เอาคนมันเยอะไง นี่คนน้อยไง เป็นพวก city tag อะไรอย่างเงี้ย นี่ไงลูกเชอรี่ที่เรากินกันน่ะ แล้วเราก็กลับมาที่ฟูนิคูล่า เรามาทีหลังแต่เราได้ขึ้นก่อนว่ะ ก็ไม่มีคนมานั่งแทนเราเองนะ นี่ไงเปิดนี้ เขาไม่มีใครห้าม <laughs> รถไฟออกแล้ว ไม่ใช่รถไฟแต่เป็นฟูนิคูล่า คนขับแบบว่าขับง่ายมาก มีเบรกกับสตาร์ทถึงแล้วปรากฏว่าขึ้นลงก็ไม่ได้เสียเงินอะไรนะ ฟรีตลอดทั้งขึ้นทั้งลง
อย่าไปเร็วเข้า
นี่ไปไหน
<laughs> เดี๋ยวเขาเก็บตังค์
จริงๆแล้วเราควรจะต้องลงป้ายที่แล้วเนอะแล้วก็เดินลงมา แต่ว่าลืมไงลืม
อ่า
ได้กลิ่นความใหม่ไหมแบบระหว่างเดินอะกลิ่นสีกลิ่นอะไรแบบเหมือนเป็นเมืองที่เพิ่งสร้างใหม่เมื่อวานนี้
อ๋อ
ได้กลิ่นไหม
แสดงเออที่กิ
มันเป็นเมืองที่แปลกทำไมรู้ป่ะเวลาเราจะเดินในเมืองเนี่ยมันต้องเดินลาดขึ้นไป คือเมืองมันจะเป็นแนวลาดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครจะมาเดินเมืองนี้ก็คงต้องบริหารเข่ามาให้ดีๆหน่อย <laughs> คนแก่เดินไม่ได้นะ ก็เนี่ยดูดิมันเป็นทางชันขึ้นไปอ่ะ
เฮ้ยแล้วดูสัญลักษณ์ของเมือง
ใช่ที่ไหนเล่า
ใช่มันอยู่ตรงโลโก้ฟูนิคิวล่าข้างบนด้วย
เพื่อนๆคิดว่ามันคือสัญลักษณ์อะไร
มุมหนึ่งก็เป็นรูปปั้นหัวคนใหญ่ๆแล้วนี่คือจมูก
มันเหมือนเป็นร้านนวดไหม เหมือนสัญลักษณ์ร้านนวด ล้างมือ เออ น้ำเย็นเย็นดีนะ จริงๆเดินในเมืองนี้ก็ของให้ดูเยอะมากเลยเนาะ ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นหลักของเมืองนี้แล้ว มีแต่ของน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก สวยงาม แต่ว่าถนนแคบๆ น่าจะเป็นเมืองเก่านะ แค่สงสัยว่าคนสมัยก่อนน่ะ มาตั้งเมืองตรงเนินทำไม ทั้งๆที่ข้างล่างก็มี หรือว่าข้างล่างเนี่ยเขาถมที่เพิ่มก็ไม่รู้นะ นี่ไง เมืองเราต้องเดินขึ้นมาบนเนิน เดินขึ้นมาบนเนินแล้วก็มาเจอเมืองของจริงเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นแบบว่าถนนแล้วก็สวน ตรงนี้เป็นเมืองก็เลยสงสัยว่าคนสมัยก่อนน่ะเขาขึ้นมาตั้งเมืองบนเนินทำไมมันเขาไม่ตั้งเมืองตรงข้างล่าง ทั้งๆที่ก็มี ถ้ามันไม่มีก็ว่าไปอย่างใช่ปะแต่นี่คือมันมีแผ่นดินข้างล่างอ่ะ หรือว่าเขาถมเองไง ถมทีหลังอะไรประมาณเนี้ย แค่สงสัย ว่าเขาถมทีหลังหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมันมีแผ่นดินตรงนั้นตั้งแต่แรกเขาก็แค่ไปสร้างบ้านตรงติดกับ ทะเลสาบก็สิ้นเรื่องใช่ปะเขาคงไม่มาสร้างบ้านบนเนินให้มันเดินลำบากใช่ไหม ดูสิดูสิ เนี่ยต้องเดินขึ้นมาเหนื่อยนะ แล้วตรงนั้นน่ะมันมีพื้นแผ่นดินตรงนั้นน่ะเรียบมากเลยนะ ให้ที่รถวิ่งอ่ะ แล้วก็มีสวนอ่ะ ไปตั้งบ้านตรงนั้นก็ได้
เขาก็อยากให้มันวิวสวยๆไง จุดขายของเมืองเขาก็คือวิวตรงริมทะเลสาบนะ
ไม่ใช่หมายถึงคนสมัยก่อนน่ะที่มาตั้งเมืองตรงนี้อ่ะ
เขาอาจจะจงใจให้เมืองนี้เป็นเมืองสปาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ได้
หรอ ขายหมวกนิวยอร์กอะ
อ้าว
ทำไมขายหมวกนิวยอร์ก
เออเมืองนี้ไม่มีหมด
เออของฝรั่งเศสอีกอย่างหนึ่งนะที่จุดเด่นก็คือของฝาก ของกุ๊กกิ๊กอะไรพวกเนี้ยมันเยอะมากแล้วมันน่ารักมากด้วยอะติดเชื้อสวิตมา เอาควักเงินเลยเว้ย ควักเงินจะซื้อของเหรอ
เปล่า
แล้วทำไมต้องมาหลบมุมตรงนี้ด้วย <laughs> เหมือนขโมยอะไรสักอย่าง
<laughs> ไปควักกลางแจ้งเดี๋ยวก็บอกว่ารอเป้า
เห็นไหมไปมุดมุมอะไรตรงนั้นเห็นคนมองเต็มเลย เนี่ยมันจะมีของกุ๊กกิ๊กแบบนี้น่ารักมากอ่ะที่เราเคยไปที่โกมากับสตราสบูร์กก็เป็นอย่างนี้เนอะที่มีของน่ารักแบบเนี้ย อุ๊ยอยากได้ถุงเท้าแบบนี้จังเลยอ่ะตอนหน้าหนาวนะไอ้ถุงเท้าแบบเนี้ยมันช่วยชีวิตเรามากเลยนะ ถ้าไม่มีถุงเท้าแบบเนี้ยมันหนาวเท้ามากอ่ะ12 ยูโรสนใจไหม
เฮ้ยแบกไปอีก
มาซื้อตอนนี้
แบกไปอีก6 เดือน
ทำไมเมืองนี้เขาบริการจังเลยอ่ะถึงขั้นมีลิฟต์เลยนะ ลิฟต์มันก็ไม่ได้สูงนะมีแค่นี้เองนะถึงตรงนี้แล้วก็ลงไปแค่ประมาณสัก
เผื่อใครช็
4-5 เมตร
อปเป็นกระเป๋าใหญ่ๆก็จะได้ไม่ต้องแบกลงบันไดไง
โอ้โห 4-5 เมตรเนี่ยนะ เฮ้ยจะเดินไปไหนอ่ะ
อ้าว
ออฟนะเขาชอบเดินนำเหมือนรู้ทางเลยอ่ะเหมือนจูงเด็กอ่ะแล้วแบบว่าเด็กก็ชอบวิ่งไปทางนู้นทางนี้ทีอะไรอย่างเงี้ย คำเตือนนะมาฝรั่งเศสนะแล้วเจอร้านขายของที่ระลึกแบบนี้เนี่ยนะให้เดินหนีออกไปให้ห่างๆเลยนะ เพราะว่าเมื่อได้ดูแล้วเนี่ยมันจะ ถอนตัวไม่ขึ้น
อันนี้เกี่ยวอะไร
แล้วจะมีการเสียทรัพย์ แน่ๆทำไมอ่ะ
อันนี้เกี่ยวอะไรไหม ชื่อเหมือนชื่อเมืองไง
ก็ชื่อเมืองแล้วมันก็เกี่ยวสิ
แล้วเมืองนี้มันผลิตน้ำแร่หรือตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เคยเห็นสัญลักษณ์นี้เพิ่งจะมาเห็นจากขวดของที่ระลึกนี่แหละเลยสงสัยว่ามันอันเดียวกับที่ผลิตน้ำแร่หรือเปล่า
เราก็ออกมาจากเมืองเก่าตรงนี้ ส่วนออกมาตรงนี้ก็จะเจอเมืองใหม่ เชื่อไหมว่าบ้านสวยๆหรูๆเนี่ยอยู่ข้างบนยิ่งสูงยิ่งหรูยิ่งสวย ดูแพงๆใช่ป่ะแต่พอลงมาข้างล่างปุ๊บกลายเป็นคล้ายๆกับตึกร้างทั้งๆที่ข้างหน้านี้ก็คือวิวแบบนี้ ติดทะเลสาบแต่กลายเป็นว่าเป็นตึกดูแบบ ร้างๆอ่ะ กำลังเล่นไล่จับแมลงอยู่ <laughs> เนี่ยมันเป็นสีขาวๆเนี่ยเต็มลอยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จับไม่ได้สักตัวเลย
ตอนแรกนึกว่าเป็นเกสรดอกไม้ไม่ใช่เว้ยมันเป็นแมลงอ่ะเนี่ยพอเราจับปุ๊บแล้วมันบินหนีเฉยเลยอ่ะ แล้วมันเยอะมากเลยนะเหมือนหิมะ มีความรู้สึกเหมือนหิมะ
ถ้าแสงไม่ส่องก็ไม่เห็น แสดงว่าเนี่ยอยู่ในร่มปุ๊บอาจจะมีแต่เราไม่รู้
แล้วเราก็กลัวมันเข้าปากแต่จริงๆแล้วมันไม่เข้าขนาดเราจะจับมันยังไม่ให้จับเลย
ไม่ได้สักที อ่ะมีแล้ว
มันเกาะที่หัวเนี่ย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 เห็นปะ
มีปีกใสๆด้วย
และนี่ก็คือโบสถ์ประจำเมือง ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงจะครึ่งแล้วรอรถเมล์ป้ายนั้น กลับบ้าน ออกให้แบงค์ 10
Deux fois dans la machine et appuyer sur le 2.
สองคน
Deux fois, deux fois, deux fois, encore une fois. Oui.
อ๋อสองทีเหรอ
Le 2. Le bleu en haut.
นี่เหรอ
Ah, good.
อ๋อต้องกด
ทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นซื้อตั๋วกันเลยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
คนดีนะ 2.2
สองคน 2.2
Prochain arrêt, Anna de Noailles.
เชื่อไหมว่ารถบัสคันนี้คนละ1 ยูโรเท่านั้นโหที่ฝรั่งเศสนี่มีหลายรูปแบบเหมือนกันนะ